ครับวันนี้เราอยู่กันในช่วง Pro Shop นะครับสัปดาห์นี้เรายังอยู่ที่โรงเรียนปลูกปัญญาแห่งจังหวัดนครราชสีมานะครับเราอยู่กันในห้อง simulator นะครับซึ่งมีเครื่อง Trackman นะจ๊ะแล้วก็ เราจะมาทดสอบสัปดาห์นี้อยู่กับน้องกล้วยไม้นะครับอีกนักกอล์ฟเยาวชนดาวรุ่งนะครับตีกอล์ฟเก่งอีกคนหนึ่งของโรงเรียนปลูกปัญญานะจ๊ะกล้วยไม้เล่นกอล์ฟมากี่ปีแล้ว
ตอนนี้9ปีค่ะจะเข้าปีที่10แล้วค่ะ
9 ปี รักไหมรักกอล์ฟไหม
มากแล้วค่ะมากๆเลย
มาก
ไม่สามารถที่จะเลิกเล่นได้แล้วค่ะใช่
สุดยอด เลิกคงไม่อะนะใช่ทีนี้เป้าหมายของกล้วยไม้ในการเล่นกอล์ฟหลังจากเราจบการศึกษาจากโรงเรียนปลูกปัญญากล้วยไม้วางแผนไว้ยังไงต่อ
ค่ะ ในส่วนของการวางแผนของหนูอะค่ะหนูก็คิดว่าจะไปเรียนต่อที่University of USA ก่อนเพราะว่าอยากจะไปหาประสบการณ์แล้วก็อยากลองเล่นในสนามที่อยู่ในโซนอเมริกาบ้างเพราะว่าการแข่งขันหลังจากที่LPGA อย่างเงี้ยค่ะก็เล่นในอเมริกาค่อนข้างเยอะด้วย
ก็คือ 80% ของนักกอล์ฟในทัวร์ก็จบการศึกษาจาก
ใช่
ระดับมหาวิทยาลัย
ใช่ค่ะ
กล้วยไม้ก็อยากที่จะใช้ความสามารถทางกอล์ฟบวกการเรียน
ใช่ค่ะ
นะคะเข้าสู่ระบบอุดมศึกษาเนอะโอเคทีนี้วันนี้เนี่ยโปรเอกจะมีลูกกอล์ฟของ Srixon นะคะ Z Star นะมาให้กล้วยไม้ได้ลองให้กับท่านนักกอล์ฟได้เห็นว่าศักยภาพของลูกกอล์ฟ Srixon Z Star เนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ถือว่าผลิตลูกกอล์ฟคุณภาพเข้าสู่ตลาดคือทัวร์
อ๋อ
แล้วก็มีนักกอล์ฟระดับโลกอย่างบรูซเคปกานะครับถ้าผู้หญิงก็คือมินจีลี
อ๋อ
นะครับเก่งๆที่ใช้ Srixon
ค่ะ
ปกติกล้วยไม้ตี driver ระยะ carry ประมาณเท่าไหร่ฮะ
แค่ได้อยู่ที่250ถึง260ค่ะ
โอ้ 260 carry นะ
โดยประมาณ ค่ะ
ตกก็ วิ่งอีกเนอะ
ประมาณ
ทีนี้เดี๋ยวจะเราให้กล้วยไม้ลอง ลูกกอล์ฟนะคะ Z Star นะซึ่งเป็นลูก
ค่ะ
Srixon สีดำ
ค่ะ
กับ driver เหล็ก 7 แล้วก็ wedge แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูผลจากหลังที่น้องกล้วยไม้ได้ตีไปว่าผล ของการตีลูกกอล์ฟ Srixon เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
นะคะอันนี้ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปเรื่องเกี่ยวกับลูกกอล์ฟ Srixon
ค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะสรุปกับลูก Srixon เนี่ย เราจะโชว์ให้เห็นว่าโรงเรียนปลูกปัญญาของเรา เรียกว่าสร้างเยาวชนตั้งแต่อนุบาลจริงๆที่เหลือเชื่อมากๆเลย โปรปอนเอาอยู่ได้ยังไง นะคะอันนี้คือ Amazing มากนะคะแล้วก็เขามีความสุขมากๆจริงนะครับท่านนักกอล์ฟอาจจะเห็นตรงนี้นะครับทีนี้เรื่องคุณสมบัติของลูกกอล์ฟ
ค่ะ
หลังจากที่น้องกล้วยไม้ได้ลองตีไปแล้ว รู้สึกเป็นยังไงบ้างชอบไหม
หนูรู้สึกชอบนะคะเพราะว่ามีความ smooth แล้วก็นุ่มแล้วเวลาตีก็ติดหน้าเหล็กเกาะหน้าเหล็กได้ดีมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าตกแล้ววิ่งในระยะที่หนูสามารถแบบสามารถขึ้นเหล็กหรือว่าช็อตสองได้ง่ายขึ้นด้วย
เยี่ยมมาก feeling ของหัวไม้เป็นยังไงกับลูกตัว Srixon Z Star เนี่ย
อ๋อ ได้ค่ะก็คือในส่วนของ feeling driver ของหนูหนูรู้สึกว่ามันตีนุ่มแล้วก็เกาะหน้าเหล็กได้ดีหน้าหัวไม้ได้ดีอะค่ะแล้วก็ ตีแล้วลูกมันได้ระยะเพิ่มมากขึ้นรู้สึกวิ่งได้10-20หลาเลยที่เมื่อกี้เห็นจากตัวเลขของ Trackman เมื่อกี้สักครู่นี้
โอเค driver แล้วตัวเหล็ก7เป็นยังไงบ้าง
เลข7หนูรู้สึกว่าอาจจะต้องปรับวิธีการเล่นนิดนึงก็คือแบบหนูอาจจะเป็นคนตี spin เยอะอยู่แล้วด้วยแล้วตัวเนี้ยค่ะมันทำให้หนูอะตีวิ่งขึ้นวิธีการปรับของหนูอาจจะต้อง ตกข้างหน้าวิ่งเข้าไปเพื่อให้มันวิ่งเข้าหาธงซึ่ง ข้อดีของตัวนี้คือเวลาตกแล้วมันสามารถที่จะรู้ว่ามันจะวิ่งเท่าไหร่ได้ด้วย
โอเคเยี่ยมแล้วตัวเวจเป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็คือหนูรู้สึกว่าที่หนูเคยใช้มาลูก spin หนูค่อนข้างตกและจะถอยหลังมากซึ่งมัน ควบคุมระยะหรือว่าการตกหยุดของลูกได้ยากอะค่ะพอหนูมาใช้ตัว Srixon Z Star ก็เลยรู้สึกว่ามันตกแล้วมันหยุดตามที่หนูต้องการหรือใน area ที่หนู คิดเอาไว้ได้ดีมากขึ้นนะคะ
เคสของกล้วยไม้ก็เป็นเคสที่แปลกนะปกติแล้วท่านนักกอล์ฟชอบตกถอยนะตกถอยเท่ๆแบบถอยลงหลุมเงี้ยแต่ของกล้วยไม้กลายเป็นว่าลูกก็
ค่ะ เนี่ย
spin มากกล้วยไม้อยากตกแล้วหยุดมากกว่า
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันยัง control ได้
ใช่
เพราะในเคสของกล้วยไม้คืออันนี้เป็นนักกอล์ฟฝีมือดีเยาวชนแล้วก็ตี spin จัด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นลูกกอล์ฟที่กล้วยไม้เลือกก็อาจจะมีคุณสมบัติที่อยากให้ตกหยุดมากกว่าตกถอย
ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะเราเป็นคนที่ตี wedge spin จัด
ใช่
โอเคดีมากทีนี้นักกล้วยไม้อยากจะฝากอะไรกับท่านนักกอล์ฟถึงตัวลูกกอล์ฟของ Z Star ตัวนี้อยากจะชักชวนให้ท่านนักกอล์ฟได้มาลองเล่นไหม
ค่ะก็สำหรับตัวหนูเองหนูก็รู้สึกว่าสำหรับคนที่อยากตี driver ได้ระยะมากขึ้นนะคะหนูขอแนะนำตัว Srixon Z Star นะคะแล้วก็สำหรับใครที่ spin เยอะไม่ว่าจะเป็นเหล็กเวชหรือว่าจะเป็นเหล็กตัวใด ในถุงนะคะก็ขอแนะนำเพราะว่าจะทำให้เราตกได้หยุดมากขึ้นเพราะบางที spin มันเยอะขึ้นโดยเฉพาะผู้ชายอะค่ะ spin ตกแล้วบางทีถอยแล้วจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าหน้ากรีนเป็นน้ำหรืออุปสรรคปุ๊บพอเราตกถอยบางทีมันไม่อยู่อะค่ะ
ครับ
นะเอกแล้วมันก็เลยทำให้เป็นปัญหาจุดนี้ฉะนั้นตัวนี้มันจะทำให้เราตีลูกได้หยุดมากยิ่งขึ้น
อืม โอ้ก็ขอขอบคุณ คำแนะนำของน้องกล้วยไม้มากนะคะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านนักกอล์ฟสามารถที่จะไปลองนะครับหยิบลองลูกกอล์ฟ Srixon Z Star นี้ได้ตามช็อป pro shop ทั่วไปนะครับ และนี่คือทั้งหมดในช่วงของ Pro Shop ในสัปดาห์นี้ครับ